สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัว DC 93V นะครับ ตัวนี้เป็น สเปคที่2เมตร5เซนนะครับยาวที่4เมตร70นะครับ ตัวนี้ DC 93 ขึ้นได้แน่นอนครับ ตัวนี้เรายังไม่ใส่ ไฟนะครับแต่เราจะมีไฟแถมให้นะครับ มีไฟแล้วก็มีสะท้อนแสงนะครับสะท้อนแสงก็4ตัวข้างหลัง4ตัวนะครับ ข้างๆอีก3ตัว6เป็น10ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กรางน้ำ4นิ้วครับ ตัวนี้พ่นสีแล้ววิ่งเลยนะครับ ทำเพื่อให้ลูกค้านะครับ เพื่อให้ทันลูกค้าลูกค้าต้องการใช้ด่วนนะครับ ตัวนี้กระทะก็เป็นกระทะใหม่นะครับ ขอบ15นะครับยางนี่มันเก่าเพราะว่าเหยียบโคลนนะครับเมื่อกี้ออกจากร้านนะครับ เนี่ยโคลนดีดเต็มเลยนะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อครับ 0833383507 ครับที่วิชัยครับ ตัวนี้ก็จะไปส่งที่ อำเภอ กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับไม่ไกลมากครับวันนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยครับจริงๆก็บ่ไกลครับแต่ว่ารถเฮ็ดหัวแต่แล้ว ก็เลยได้มาค่ำนะครับวันนี้ก็ เฮาอยู่บ้านไหนเนาะครับนี่
บ้านคำเจริญครับ
คำเจริญตำบลอำเภอ
ตำบลเพื่อใด ตำบลพันดอน
พันดอน
กุมภาวา
กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับเห็นรถเราเป็นยังไงแน่เนาะครับสำรวจเบิ่งแล้ว พอเป็นตาใส่วะ
เป็นตาไส้อยู่ครับแต่แข็งแรงดีอยู่
จังค่อยถ้าลองเบิ่งมืออื่นเนาะ
ครับผม มือมาคำแน่จังหน่อย
ครับมาคำพูดจริงๆว่าเอาแจ้งแจ้งหูแจ้งตา
ครับ
ก็จังใดก็ขอขอบคุณลูกค้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ